ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนดังบันเทิงค่ะ เปิดเส้นทางหวานแอฟนนกุลจากความสนิทกลายเป็นความพิเศษมากๆ แอฟทักษอรนนกุล เปิดเส้นทางความสนิทแบบพิเศษมากๆของทั้งคู่หรือข้ามแฟนโซนพี่น้องในวงการมาแล้ว แฟนคลับรอเปิดตัวอย่างเป็นทางการ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่แฟนคลับต่างลุ้นและเชียร์กันหนักมาก อยากให้เป็นแฟนกันจริงๆสำหรับคู่ของนางเอกสาว แอฟทักษอร กับพระเอกหนุ่มรุ่นน้องนนกุล หรือชานนท์สันติธรกุล ที่ต้องบอกว่าเวลาอยู่ด้วยกันนั้นเคมีเข้ากันดีมากๆ ฝ่ายชาย take care ดูแลดี ฝ่ายหญิงก็ดูน่ารักเรียบร้อยที่สุด หากจะย้อนจุดเริ่มต้นของการเจอกันของแอฟนนกุล เริ่มจากทั้งคู่โคจรมาเจอกันในซีรีส์รักแรกของสาวใหญ่ ที่ถูกสร้างเป็นเวอร์ชั่นไทยในชื่อ หารักด้วยใจเธอ โดยทั้งสองคนเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าเป็นการแสดงที่เพิ่งมาเจอกันครั้งแรก แต่ทำงานด้วยกันแล้วเข้ากันได้ดี ซึ่งแอฟได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่า นนกุลจะมีมุมมองการแสดงใหม่ๆมานำเสนออยู่เสมอ จากจุดเริ่มต้นตรงนั้นความสนิทก็มีมากขึ้นเรื่อยๆ มีภาพคู่แอฟนนกุลออกมาให้เห็นกันอยู่อย่างต่อเนื่อง ทั้งการอวยพรวันเกิดจากแอฟให้นนกุล เรียกว่าเป็นความน่ารักของทั้งสองคนที่มีให้กัน และโมเมนต์ที่ตอกย้ำความสนิทมากๆของแอฟนนกุล กับการเกี่ยวก้อยกันไปดูคอนเสิร์ตพร้อมด้วยน้องปีใหม่ จากที่ธรรมดาก็ดูพิเศษขึ้นมาทันที จากการ take care ของนนกุลที่คอยดูแลแอฟและน้องปีใหม่ ด้วยการถือของให้และถือเสื้อแจ็คเก็ตกับผ้าพันคอให้นั่นเอง กลายเป็นความฮือฮาทันทีและทั้งคู่ก็ดูมีพิรุธเล็กๆจากการตอบคำถามของคนรอบข้าง โดยเฉพาะแอฟทักษอรที่เธอเคยให้สัมภาษณ์ไว้ถึงเรื่องราวของหัวใจที่ตอนนี้ยอมรับว่ามีคนคุยอยู่ และไม่ติดเรื่องของอายุ จะเด็กกว่าก็ไม่มีผลต่อความสัมพันธ์ใดๆ จากคำตอบนั้นหลายคนแอบคาดเดากันไปถึงพระเอกรุ่นน้องอย่างหนุ่มนนกุลทันที และจากการให้สัมภาษณ์ของนนกุลก็ดูมีอาการเขินเมื่อพูดถึงแอฟ โดยบอกว่าเป็นพี่ที่สนิทที่สุดในตอนนี้ พร้อมกับบอกว่าแอฟเป็นคนน่ารักและสวยมากๆ จากคำตอบนั้นแฟนคลับที่เชียร์ต่างดีใจกันหนักมาก ล่าสุดความสัมพันธ์ของแอฟนนกุลดูเหมือนจะเป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นจริงๆแน่แล้ว จากภาพต่างๆของนนกุลที่คอยเคียงข้างให้กำลังใจแอฟทักษอรหลังสูญเสียคุณพ่ออนุสรณ์ ภักดีสุขเจริญ จะเห็นว่านนกุลเดินทางมาช่วยและคอย support แอฟอยู่ตลอดเวลา นอกจากนี้ครอบครัวของนนกุลก็เดินทางมาร่วมไว้อาลัยคุณพ่ออนุสรณ์ด้วยเช่นเดียวกัน และที่ตอกย้ำสุดๆ ดูเหมือนจะเป็นภาพของคุณยายหมีแม่เลี้ยงของแอฟทักษอรที่ได้โพสต์ภาพของตนเองถ่ายคู่กับสามหนุ่มที่มีนนกุล ต่อธนภพ และสงกรานต์เตชะณรงค์พร้อมด้วยแคปชั่นว่าที่รันเนอร์อัพอดีตลูกเขย จากที่ไม่เคยชัดตอนนี้เริ่มเป็นระดับ เอช ดี แล้วนะจ๊ะ เอาเป็นว่าแฟนคลับรอฟินกันเบาๆได้เลย เมื่อไหร่ที่แอฟและนนกุลพร้อมตอบ คำตอบคือใช่แล้ว หรือเปล่ารอฟังนะจ๊ะ สบู่ขิงน้ำผึ้งสมุนไพรแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์สารสกัดจากธรรมชาติ ขิง กระชายขาว น้ำผึ้ง ช่วยลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำ ผิวขาวกระจ่างใส กลิ่นหอมติดทนนาน ใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกาย สนใจสั่งซื้อ แอดไลน์ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งรับแจ้งเตือน เราจะพาท่านไปพบกับคนดังบันเทิงท่านใด รอติดตามชมคลิปต่อไปค่ะ